สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่เลยค่ะ ร่วงจากต้นไม้ต้นนี้ เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมความสวยงาม และก็ดกมากๆ ก็นำความสวยงามบริเวณนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และก็ความน่ารักของน้องสุนัขนะคะ น่ารักมากๆ เป็นอะไรไม่ทราบนะคะ ลูกอะไรไม่รู้น่าจะร่วงออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช่หรือเปล่า และแล้วตรงนั้นพาชมบรรยากาศตลอดเวลาเลยจ้า ก็จะทำยังไงได้คะกัญญาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็ พาน้องสุนัขเดินอะไรไม่ทราบนะคะ ลูกอะไรไม่รู้น่าจะร่วงออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช่หรือเปล่า และแล้วตรงนั้น ก็นำความสวยงามบริเวณนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และก็ความน่ารักของน้องสุนัขนะคะ น่ารักมากๆ เป็นรอบธรรมชาติที่กัญญาได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ กัญญาก็พาชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้ ก็นำความสวยงามบริเวณนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และก็ความน่ารักของน้องสุนัขนะคะ น่ารักมากๆ เป็น ก็นำความสวยงามบริเวณนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และก็ความน่ารักของน้องสุนัขนะคะ น่ารักมากๆ เป็นมาก แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เวลานั่งอยู่ข้างล่างเนาะ ใต้ต้นไม้เย็นมากๆค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงามอีกแล้วนะคะ เห็นท้องฟ้าไหมสวยงามมากๆจ้าสีฟ้าครามสดใสนะคะ มองแล้วก็สบายตาสบายใจค่ะเพื่อนๆจ้าน้องสุนัขหรือว่ากัญญาก็ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะ สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่เลยค่ะ ร่วงจากต้นไม้ต้นนี้ เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมความสวยงาม แล้วก็ดกมากๆกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆจ้าอย่าเพิ่งเบื่อกัญญานะคะ เพื่อนแท้มากๆเลยนะคะ เป็นทุกอย่างเลยนะคะ เป็นทั้งกำลังใจ เวลากัญญาเหงากัญญาก็พาน้องออกมาเดินข้างนอกนะคะ ก็มีความสุขเป็นประจำก็เจออะไรสวยๆงามๆธรรมชาติก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ้า ก็หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะ และก็คงชอบมากๆค่ะ น้องใจดีมากๆจ้าน่ารักที่สุดเลย ก็มาส่งกำลังใจด้วยธรรมชาติให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันเนาะแล้วก็ความน่า สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะคะ กัญญานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่สดชื่นมากๆ และกัญญาได้เจออะไรไม่ทราบนะคะ ลูกอะไรไม่รู้น่าจะร่วงออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช่หรือเปล่า และแล้วตรงนั้นพาชมบรรยากาศตลอดเวลาเลยจ้า ก็จะทำยังไงได้คะกัญญาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็ พาน้องสุนัขเดินสวยงามมากๆเลยนะคะ น้องสุนัขก็ทำอะไรครับทำอะไรครับผมทำอะไรลูก ผมกำลังสำรวจต้นไม้ใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสบายดี สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้า พาชมบรรยากาศตลอดเวลาเลยจ้า ก็จะทำยังไงได้คะกัญญาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็ พาน้องสุนัขเดินเป็นประจำก็เจออะไรสวยๆงามๆธรรมชาติก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ้า ก็หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะ และก็คงชอบสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่เลยค่ะ ร่วงจากต้นไม้ต้นนี้ เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมความสวยงาม แล้วก็ดกมากๆมากๆค่ะ น้องใจดีมากๆจ้าน่ารักที่สุดเลย ก็มาส่งกำลังใจด้วยธรรมชาติให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันเนาะแล้วก็ความน่ารักมากๆค่ะ น้องใจดีมากๆจ้าน่ารักที่สุดเลย ก็มาส่งกำลังใจด้วยธรรมชาติให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันเนาะแล้วก็ความน่ารักใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสบายดี สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้าชอบธรรมชาติที่กัญญาได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ กัญญาก็พาชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้อะไรไม่ทราบนะคะ ลูกอะไรไม่รู้น่าจะร่วงออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช่หรือเปล่า และแล้วตรงนั้นนะคะเพื่อนๆจ๋าสบายดี สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้าชอบธรรมชาติที่กัญญาได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ กัญญาก็พาชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้ใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสบายดี สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้าใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสบายดี สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้าใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าสบายดี สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนแท้มากๆเลยนะคะ เป็นทุกอย่างเลยนะคะ เป็นทั้งกำลังใจ เวลากัญญาเหงากัญญาก็พาน้องออกมาเดินข้างนอกนะคะ ก็มีความสุขอะไรไม่ทราบนะคะ ลูกอะไรไม่รู้น่าจะร่วงออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช่หรือเปล่า และแล้วตรงนั้น สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะคะ กัญญานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่สดชื่นมากๆ และกัญญาได้เจอ เพราะว่าตรงนี้เขาเพิ่งตัดหญ้าใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หลังจากเขาได้ตัดหญ้าไปนะคะ บริเวณ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะคะ กัญญานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่สดชื่นมากๆ และกัญญาได้เจอสวยงามมากๆเลยนะคะ น้องสุนัขก็ทำอะไรครับทำอะไรครับผมทำอะไรลูก ผมกำลังสำรวจต้นไม้ครับมาม่าครับ สวยงามมากๆเลยครับ สวยงามมากๆเลยนะคะ น้องสุนัขก็ทำอะไรครับทำอะไรครับผมทำอะไรลูก ผมกำลังสำรวจต้นไม้ครับมาม่าครับ สวยงามมากๆเลยครับ ชอบธรรมชาติที่กัญญาได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ กัญญาก็พาชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้เพื่อนแท้มากๆเลยนะคะ เป็นทุกอย่างเลยนะคะ เป็นทั้งกำลังใจ เวลากัญญาเหงา กัญญาก็พาน้องออกมาเดินข้างนอกนะคะ ก็มีความสุขนี้สวยงามมากๆจ้า เรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆว่าใช่ไหม สวยมากๆบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ติดถนนใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามจริงๆ ก็ได้นำบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชม สวยมากๆบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ติดถนนใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามจริงๆ ก็ได้นำบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนั่นคืออะไรน้องสุนัขกัญญาค่ะ กัญญากำลังทานหญ้าอยู่ ไม่ใช่นะคะ น้องกำลังสำรวจบริเวณรอบๆนะคะ สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่เลยค่ะ ร่วงจากต้นไม้ต้นนี้ เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมความสวยงาม และก็ดกมากๆ ก็นำความสวยงามบริเวณนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และก็ความน่ารักของน้องสุนัขนะคะ น่ารักมากๆ เป็นงามมากๆจ้าสีฟ้าครามสดใสนะคะ มองแล้วก็สบายตาสบายใจค่ะเพื่อนๆจ้าน้องสุนัขหรือว่ากัญญาก็ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะ สวยมากๆบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ติดถนนใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามจริงๆ ก็ได้นำบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอะไรไม่ทราบนะคะ ลูกอะไรไม่รู้น่าจะร่วงออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช่หรือเปล่า และแล้วตรงนั้นนี้สวยงามมากๆจ้า เรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆว่าใช่ไหมนะคะเพื่อนๆจ๋าสบายดี สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้าชอบธรรมชาติที่กัญญาได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ กัญญาก็พาชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกแล้วนะคะ กัญญานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่สดชื่นมากๆ และกัญญาได้เจอ ก็นำความสวยงามบริเวณนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และก็ความน่ารักของน้องสุนัขนะคะ น่ารักมากๆ เป็นอะไรไม่ทราบนะคะ ลูกอะไรไม่รู้น่าจะร่วงออกมาจากต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช่หรือเปล่า และแล้วตรงนั้นสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่เลยค่ะ ร่วงจากต้นไม้ต้นนี้ เยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมความสวยงาม แล้วก็ดกมากๆมากๆค่ะ น้องใจดีมากๆจ้าน่ารักที่สุดเลย ก็มาส่งกำลังใจด้วยธรรมชาติให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันเนาะแล้วก็ความน่า เป็นประจำก็เจออะไรสวยๆงามๆธรรมชาติก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจ้า ก็หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะ และก็คงชอบ แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เวลานั่งอยู่ข้างล่างเนาะใต้ต้นไม้เย็นมากๆค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยงามอีกแล้วนะคะ เห็นท้องฟ้าไหมสวย
ครับมาม่าครับ สวยงามมากๆเลยครับ
สวยมากๆบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ติดถนนใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามจริงๆ ก็ได้นำบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมรักของน้องสุนัขนะคะ เพื่อนๆจ๋า หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกัน <laughs> ก็นำความสวยงามบริเวณนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และก็ความน่ารักของน้องสุนัขนะคะ น่ารักมากๆเป็นเพราะว่าตรงนี้เขาเพิ่งตัดหญ้าใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หลังจากเขาได้ตัดหญ้าไปนะคะ บริเวณ เพื่อนแท้มากๆเลยนะคะ เป็นทุกอย่างเลยนะคะ เป็นทั้งกำ